หวัดดีจ้าวันนี้มาเดินจตุจักรชลบุรีมีอะไรมั่งเอ่ย เห็น เปิดใหม่เดินดู ไม่เคยมีอะไรมาขายของ ของกินซูชิวังหลัง โอ้โห ร้านกินจตุจักรโอ้ เทนมา ศูนย์อาหารมีอะไรบ้างศูนย์อาหารต่างๆของกิน ในเรื่องหาฟัง จตุจักร
เรียนการค้าเปิดท้ายผู้ถือบัตรรายเดือนทุกท่านตลาดจตุจักรชลบุรีขอแจ้งการต่อล็อกประจำเดือนสิงหาคมดังนี้ ล็อก A B C G F L โซนอาหาร
โอ้ก็มีเป็นของกิน
ล็อกเปิดท้ายโซนเบตเตอร์เล็ตและล็อกรายเดือน2
อ๋อ
อาทิตย์
โอ้มีของ
ท่านสามารถต่อบัตรสิทธิ์การขายได้ภายในวันนี้จนถึงเวลา2 ทุ่มที่สำนักงานค่ะ
มีอะไรมั่งขายของ
เรียนการค้าเปิดท้ายผู้ถือบัตรรายเดือนทุกท่าน
จตุจักรชลบุรี
ตลาดจตุจักรชลบุรีขอแจ้งการต่อล็อกประจำเดือนสิงหาคมดังนี้
เป็นขาย ตลาดนัดธรรมดา
ล็อก A B C G F L โซนอาหาร ล็อกเปิดท้ายโซนเบตเตอร์เล็ต
ของกิน
และล็อกรายเดือน2 อาทิตย์ท่านสามารถต่อบัตรสิทธิ์การขายได้ภายในวันนี้จนถึงเวลา2 ทุ่มที่สำนักงานค่ะขอบคุณค่ะ
ฝนตกไหมเนาะไม่ตก โอ้290กางเกง
ทำได้นะคะ
ครับผม
นี่เดี๋ยวจะให้เธอดูเฟซเราวันนั้นก็มีคนมาลงแบบนี้ให้เราคนหนึ่ง
ครับผม อะไรครับผม
เออมันมีคนมาลงไอ้นี่ให้เรา
มา ครับผมติดต่อได้ครับผม
เดี๋ยวก็นะ
อ้าว
เขามานี่เขาบอกให้เราทำให้เราก็บอกเราทำไม่เป็นแล้วเขาทำให้เรามันชื่ออะไรวะเดี๋ยวก่อน
ครับผม
ชื่ออะไรวะเนี่ย
เยี่ยวอ่ะ แต่มีแอบถ่าย
มันมาลงให้เราขายของให้อะเราขายของ
ครับผม
ชื่ออะไรกันนะ
โอเค ไปเดินดูครับผม คนแก่เชิญชวนไปดูของไรเนาะเฟซอยากขายของ เกรงโอ้มีอะไรโอ้ยร้อน เมคาโฮมโอ้ยขาย ไม่ตลาดเงาๆจัง มีคนขายมันขายของเยอะ โซนไม่มีอะไรละ เดินดูโซนว่างๆกันเยี่ยมสงสัยเป็นหน้าฝนมาคนไม่มี หรอก แล้วจากนี้ โอ้ใหญ่อยู่เหมือนกันตอนนี้ ขายของแต่ไม่มีคนขายของอะไร โอ้สายโซนปลา มอมมีเหรอเซิน แสนสุข อย่างชลบุรี โอ้โซนขายมือถือแต่ของแล้วเขาขายตอนกลางวันหรือกลางคืนไม่มีคนขายของเลย ขายของทั่วไป โอ้ เราเดิน โซนเบเตอร์เรส เดินดูข้างหลังมีอะไรเดินดู โอ้ โอ้ เยอะเลย น่ารักทั้งนั้น โอ้ทางน่ารักจัง พิมุชิ ไม่แน่จริงไม่มาลก โอ้เป็นคนขายกับข้าวสไปเดอร์แมน คนขายกับข้าวละ รวมชิงจึงร้องได้ให้ล้าน ข้าวของกิน บิชูเน้น ขนมกิน เปิดเพิ่มทุกวันอังคาร อ๋อวันอังคารถึงอาทิตย์ เปิด อังคารถึงอาทิตย์หยุดวันจันทร์วันเดียว นี่จะเป็นพวกอาหาร การกินโอ้พวก หมาล่าสุดเฉียบ ทางคือลำมึงโอ้อาหารญี่ปุ่น ส้มตำคอหมูย่าง ข้าวแปะนี่สิธรรมดา ข้าวญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่น ก๋วยเตี๋ยวเป็ดลุง เมื่อ ข้าวราดหน้าหมูหมัก โอ้คน เจ้าของร้าน นายบลัง ขายของกิน สุดท้าย อาหาร โอ้ลมเย็นดี ห้องน้ำ คนสุดท้ายจะมีแต่ของการกิน หรือคนเองก็บ่ไม่มานั่นกัน 3 โอ้ ข้าวขาหมูดอนเมือง ใหญ่แมวปลาล้านปลาเล้ง โอ้ มีอะไรกินทางออกโอ้ เดินที่อื่นต่อ ครับนี่คือจตุจักร จตุจักร จตุจักรชลบุรีวสันเขาเขียน แต่ไม่ค่อยมีของอะไร น่าจะมี วัน เปิดใหม่คนเพิ่มมาทำเท่าไหร่หรือไง ศูนย์อาหารจตุจักร ข้าวของไม่มีแรงนะไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปไหน